ครับข้าวต้มกับข้าวต้ม นะครับยกกองให้จานเนื้อนะครับ ผู้ใดนะครับ เอ่อที่งานไหนอ่า
อะ
อยากได้แนวห้องทองนะครับมาหา
แพ้แพ้
พอเตี่ยเด้ออยู่
ไหนเฮียว่ามาดิ
เป็น อ่า
โอ้ยป้าตัวบักใหญ่เลย
ไปนะ
ออกไปแล้ว
ดู
มาท่านออกมาท่านออก
เอาไว้นี่ละเดี๋ยวกูมาเอา เออ เดี๋ยวงมมาพร้อมด้วยเดี๋ยวนะ ไหนเฮีย
พากันลงแล้วครับพี่น้อง ครับถือแล้วครับพี่น้องข้าง อืม ปลาโจครับพี่น้องปลาโจบ้าง โอ้ โอ้ยเบิ่งกันนะพี่น้องเบิ่งสองตัว ครับเบิ่งเบิ่งผม ยอดเลย อืม เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง มานบ่ทางผม โอ้โหพี่น้องเบิ่งเบิ่งดูเบิ่งน้ำเพิ่นครับ อืม
ค่ะ
มานบ่รุ่นเบิ่งครับรุ่นเบิ่งมานบ่
หลายด่าน แล้วแต่วัฒนธรรมนะคะวัฒนธรรมบ่คือกัน
พี่น้อง โอ้
สำหรับคนทางที่ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็เลยมีการ
ไอ้นภรนภรนภร ตายแล้ว ไอ้ไงล่ะ
ผู้ที่ ผู้ที่ไปยกสะดุ้งบ่ทันได้ไป เอาขออนุญาตเราเขารายการแท่น ลูกไส้แล้วค่ะขออนุญาตเขารายการแท่น
ครับมาเรื่อยครับพี่น้องเริ่มมาเรื่อยๆอ่าครับ
พูดไหมล่ะกบ ตอนนี้เสียงเครื่องเสียงดีกระโดดยังบ่ได้ยินกัน
สะดุ้งใหญ่พี่น้อง
เศร้าไปไสล่ะ
สุดยอด นี่ว่ารุ่นเบิ่ง
แม่เขาก็จิแต่งตัวกันหลายคนอยู่นะคะทั้งทั้งเรื่อง เข้ามาที่หลังเพิ่นก็ได้ดอก ช่วงนี้เขาก็ เป็นการ ลงป่าแบบเต็มร้อยแล้วนะคะเพราะว่าจะเป็นทีมงานผู้จัดถ้ำหนอง หรือว่าสดสดร้อนๆเป็นอยู่บ้านหนองขามนะคะ บ้านหนองขามผู้บนรัฐของเฮา ก็มีหลายๆหนองขึ้นมาแต่ว่า ด้วยความขาใหญ่ขาโตของแม่นางก็อยู่รอดไปได้ก็ขอบคุณพี่น้องนะคะขอบคุณพี่น้องที่ ให้การสนับสนุน ก็คือไก่ใสเฮากับไปหัน หรือว่าทีมงาน มักค่ายใดก็ไปสนับสนุนกัน
อืม ตองครับปลาตอง
อ่าเท่ากับว่าเป็น เอฟ ซี เนาะค่ะแล้วก็เฮาก็ขาดบ่ได้ ก็คือเซียนแห โซนชาวบ้านเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นเขตตำบลหนองบอนชนกัน ชนกันได้เลยสำหรับวันอาทิตย์หน้านะคะแต่ว่า เฮากับสีเว้าไปเรื่อยๆตาม
ทางกลางก็ถึกหลายครับพี่น้องพูน
ในความรู้สึกของแม่นางแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง
ตรงกลางก็ถึกหลาย ครับ
ในการทำมาหากินบ่ว่าจะเป็น ค่ายของแม่นางหรือว่าค่ายของเซียนแหผู้พ่อเชอรี่นะคะวันนี้เพิ่นก็บ่เห็นมาแต่ว่าในความรู้สึกในการทำมาหากินของเฮาเฮากับประชาสัมพันธ์ให้เนาะค่ะบ่ได้ว่ากัน
โอ้
เพราะว่ามัน มันหลายหนองเพิ่นก็เลือกไป เขตได้ไล่นะคะ
ปลาเริ่มมาครับพี่น้อง
ก็สิเป็นวันเสาร์ที่ห้าแล้วค่ะวันเสาร์ที่ห้าจำความเว้าได้ก็คือเป็นของเซียนหมันเซียนแหได้รับทราบผู้ใดอยู่ใกล้โซนใด
เพิ่นกวนนะครับผมปลาเริ่มมาแน่แล้ว ลุ้นเบิ่ง สะดุ้งไงครับพี่น้อง ครับ ครับ
มักมองใด กลับไปนะคะอันนี้คือการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการทำมาหากินของเฮานะคะสำหรับแม่นางแล้วอยากไปทุกหนอง แต่ก็ไปบ่ได้นะคะก็เลยประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ สายงานให้พี่น้องได้เข้าใจ ในการไปการมาหรือว่าการทำมาหากินของเฮานะคะบ่ได้แบ่งแยก หักกันคือเก่าแต่ไปบ่ได้ สำหรับ การลงแหลงสะดุ้งของเฮานะคะ บกเข้ามาของเจ้าของพี่น้องทั้งตึกแหทั้งฟังเด้อสำหรับพี่น้องเฮาหรือว่าแม่บ้านนะคะแม่บ้านผู้ติดต่อยหอยตามคุณสามีมา อยู่
ลุ้นเบิ่งครับพี่น้องมานบ่นี่
นั่งอยู่บนรถนะคะกับสิอยู่ใกล้กับที่หกเด้อ
โอ้เบิ่งนี่พี่น้องโอ้สุดยอดเลย
ประชาสัมพันธ์กันไปยาวๆนะคะ
น่า เริ่มมาแล้วครับ ปลาเริ่มมามันตื่น
สำหรับ วันอาทิตย์ที่หกเมษายน ชนกันหลายนะคะ มีขึ้นทุกบ้านทุกตำบลทุกอำเภอ แล้วก็หลายจังหวัดพร้อม